ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ หากใครยังไม่กดไลค์กดติดตามก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ฮ่าฮ่าฮ่า บัดซบเอ้ย ไม่รู้หรอกนะว่าอยู่ในนรกหานี่มานานแค่ไหนแล้ว แต่วันๆต้องมาไล่ฆ่าพวกหานี่ไปเรื่อยๆแบบนี้มันไม่ใช่แล้ว โถ่เว้ย ข้าคือจอมราชันของมวลมนุษย์เลยนะเว้ย ข้าคือวีรบุรุษ ให้ตายเถอะ ตัวอะไรอีกวะเนี่ย แกเป็นผู้พิพากษางั้นสินะ ถูกแล้ว เฮ้ย เจ้าเอ็กซ์ เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นใคร ไม่ว่าจะเด็กที่ชอบลักขโมย ภิกษุที่ได้พรากชีวิตผู้อื่น หรือแม้จะเป็นราชันของโลกมนุษย์ก็ตาม เมื่ออยู่ต่อหน้าข้า มันก็แค่คนบาป ก่อสงคราม เผาบ้านเรือน สังหารผู้บริสุทธิ์ ตัดหัวผู้คนที่ต่อต้าน อีกทั้งยังได้ยินมาว่าเจ้าฝังคนทั้งเป็นเพื่อบัลลังก์ของตัวเจ้าเองใช่ไหม อยู่นิ่งๆซะ เจ้าคนบาปที่หลงลืมบาปของตนเอ๋ย ข้าจะขอพิพากษาเจ้า จนกว่าทุกชีวิตที่เจ้าได้พรากไปเขาจะพอใจ เจ้าจะต้องทนทุกข์ทรมานแบบนั้นต่อไป นั่นแหละเขาพูดด้วยสายตาที่เย็นชาแบบนั้น ทำเสียงต่ำๆดุๆและพูด ตัวต่อไป อดีตที่ปรึกษาของราชันนรก อ๊าก ช่างเท่ระเบิด แบบนั้นแหละ ยอมรา นี่เจ้าน่ะเล่าเรื่องเมื่อ300ปีนั่นอีกแล้วเหรอ ข้าว่ามันน่าอายออก ฮ่าฮ่า ยอมรา ผู้พิพากษาแห่งนรกที่เกษียณแล้ว เฮ้อ พอมาดูตอนนี้ทำเอาข้าเศร้าเลยแฮะ ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าจะตกใจอะไร จะเศร้าไปทำไมขนาดนั้น ก็ท่านอุตส่าห์ไปยังจุดสูงสุดของการเป็นยมบาลแล้ว แต่จู่ๆก็ลาออกซะงั้น แม้ว่าจะมีผู้ที่มาทำหน้าที่แทนยอมราแล้ว แต่เขาก็ยังถูกร้องเรียนมากมาย ใช่เหรอ ข้าก็คิดว่าพวกนั้นจะได้ทำงานสบายขึ้นซะอีก เท่าที่ได้ยินมา พวกนั้นทำงานได้ยากมากเพราะผู้ที่มาใหม่นั้นเจ้าอารมณ์สุดๆ ฮ่าฮ่าฮ่า แบบนั้นก็อาจจะตามพวกคนบาปไม่ทันก็ได้ เพราะเจ้าพวกนั้นมันมาพร้อมกับเล่ห์กลร้อยแปดเลยล่ะ ประตูยมโลก ตอนนี้ที่ท่านต้องการคือการลองกลับชาติไปเกิดสินะ บอกตามตรงข้ากังวลอยู่นิดๆ ยังไงที่ผ่านมาข้าก็ต้องขอบคุณเจ้านะ โดยเฉพาะเรื่องนี้ แม้ข้าจะไปเกิดใหม่แล้วก็จะไม่ลืมเจ้า ฮ่าฮ่าฮ่า ข้ามั่นใจว่าท่านคงรู้อยู่ดี ว่าการกลับชาติไปเกิดมันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ที่ได้ยินมา มนุษย์เองก็เคยทำได้มาแล้ว เอาเถอะ ไม่ว่าจะเป็นยมบาลหรือมนุษย์ สำหรับที่นี่มันก็ไม่ต่างกัน ท่านก็อย่ากลัวจนร้องไห้ฟูมฟายนะ ฮ่าฮ่าฮ่า หรือถ้ากลัวจริงๆ จะให้พาคนไปด้วยเยอะๆไหม เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงข้าหรอก หือ ปกติจะต้องมีผู้เฝ้าประตูไม่ใช่หรือไง ยังไงทางมันก็ทางเดียว ก็แค่เดินไปเรื่อยๆแหละมั้ง แต่ เอ๋ ไงมันเงียบๆแปลกๆอะ เกิดอะไรขึ้นกัน ข้าว่า เอ๋ แม่น้ำที่งดงามแทนที่จะเป็นแม่น้ำโลหิต และแทนที่จะมีเสียงกรีดร้องดังลั่น กลับได้ยินเสียงจิ๊บจิ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แบบนี้ มันจะน่ากลัวไปแล้ว นี่ยอมรา เราจะทำไงดีเนี่ย หม้อที่ควรจะต้มพวกคนตายกลับดับลง ในครกที่ควรจะมีคนถูกตำ กลับมีน้ำฝน โอ้ นี่มันอะไรกันฟะเนี่ย ข้าพยายามมองไปรอบๆแล้ว ดูเหมือนจะไม่มีใครอยู่ที่นี่เลยนะ ข้าว่ามันต้องเกิดเรื่องอะไรขึ้นแน่ๆ ผู้เฝ้าประตูก็หายไปด้วย งั้นการกลับชาติมาเกิดของข้าจะทำยังไงล่ะเนี่ย อ้าว ท่านนี่คิดแต่เรื่องกลับชาติไปเกิดแค่นี้เหรอ เจ้ารู้ไหมว่าข้ารอเวลานี้มานานแค่ไหน ถ้าไม่มีนายทวารประตูก็ไม่มีการเกิดใหม่ ไปโย่ ไปโย่อะไร เจ้าพูดอะไรกัน นี่เจ้าบ้าแล้วหรือไง หรืออยากถูกโยนใส่ครกนั่น นี่มันอะไรกัน ทำไมมือข้าถึงเป็นแบบนี้ ยอมลา ยอมรา รีบหลบเร็วเข้า เป็นฝีมือใครบางคนสินะ แล้วเมื่อครู่จักรพรรดิหยกพูดว่ายังไงนะ อะไรนะจะทำให้ข้าช่วยตามหาผู้เฝ้าประตูน่ะเหรอ ไม่ใช่ว่ามันเป็นเองรึที่แอบอู้งานละเลยต่อหน้าที่ ทำไมข้าต้องไปตามหามันด้วย โอ้ ท่านไม่จำเป็นต้องขึ้นเสียงหรอก มันจะมีใครบ้างล่ะที่กลับชาติไปเกิดไม่ได้เพราะมีเจ้านายที่ไม่ได้เรื่อง และตอนนี้ข้าเองก็ไม่ใช่ลูกน้องท่านแล้ว ข้าเกษียณแล้วท่านลืมแล้วรึไง อย่าทำตัวเป็นตาแก่อยู่เลย ไสหัวไป แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าข้าจะไม่ทำตามซะหน่อย และเมื่อผู้เฝ้าประตูมาถึง เมื่อนั้นข้าจะต้องได้ไปเกิดใหม่ และเมื่อถึงตอนนั้น ท่านก็ต้องจ่ายหนักเลยสำหรับเรื่องนี้ ข้าไปด้วย โลกมนุษย์งั้นรึ และเศษซากพวกนี้มันอะไรกัน โอ้ หนีเร็ว หนีเร็ว รีบหนีไป รีบออกไปจากที่นี่ คนตายงั้นรึ ตอนที่ไม่เห็นพวกมันในนรกแห่งนั้นก็สงสัยอยู่ว่ามันหายไปไหนกัน ที่แท้มาอยู่ในโลกมนุษย์นี่เอง อา มันเจ็บ หนูเจ็บ อา อา มีกลิ่นเลือดคลุ้งไปหมด นี่มันห่าเหวอะไรนักหนาวะ แค่หลบหนีจากนรกไม่พอ ยังกล้ามาเสนอหน้ายืนต่อหน้าข้าอีกเหรอ ไอ้พวกบาปหนาเอ๊ย มนุษย์หลังจากที่ตายไปแล้วก็จะกำเนิดเป็นคนตาย พวกมันถูกตัดสินจากพญายม และให้ชดใช้ต่อบาปที่มันทำจากตอนที่พวกมันมีชีวิตในขุมนรกทั้งแปด วิญญาณใดที่กลับใจได้หลังจากชดใช้โทษแล้วก็จะกลับชาติมาเกิดเป็นชีวิตใหม่ นั่นแหละกฎของคนตาย แต่นี่มันอะไรกัน พวกแกชักจะเหิมเกริมไปหน่อยแล้ว เห็นไหม พูดกับพวกแกไปมันก็เท่านั้นสินะ พวกแกก็คงฟังไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว เฮ้ย ตั้งแต่อดีตแล้ว เจ้าพวกคนบาป มันต้องโดนกระทืบ ยังจะผยองไม่เลิกใช่ไหม หือ อย่าบอกนะ ในที่สุดหัวโจกก็โผล่มาสักที ท่านพญายม ยังสบายดีอยู่ไหม เหล่าคนตายกำลังหลีกทาง บรรยากาศรอบตัวเจ้านั่นต่างออกไปเลย ใช่ พวกมันไม่เหมือนพวกคนตาย โดยเฉพาะกลิ่นเลือดที่คลุ้งไปทั่วนั่น เอาไงดีกับเจ้าตัวนั้นดี ให้ข้าไปเก็บมันเลยไหม แฮ่ๆ เอาเป็นว่าให้ท่านจัดการละกัน ไม่เห็นสายตาท่านแบบนี้มานานมากแล้ว ทำให้ข้าแปลกใจเลยนะเนี่ย ทั้งกลิ่นไหม้ กลิ่นเลือด นี่แกเพิ่งฆ่ามนุษย์มาใช่ไหม แน่นอน ถ้าแกใช้วิธีดูดซับพลังชีวิตของพวกมนุษย์ หมายความว่าแกกำลังพยายามกลับชาติมาเกิดด้วยตัวเองสินะ แต่นั่นมันเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะการเกิดใหม่มันไม่มีวิธีอื่น และการหาวิธีมันก็เป็นเรื่องต้องห้ามยังไงล่ะ เพราะรู้เรื่องนั้นดี ข้าถึงต้องยอมลำบากเป็นพญายม จนกว่าจะถึงวันนี้ได้ ข้าจะเผาพวกคนบาป นี่แกถ่อมาไกลถึงนี่เพื่อฆ่าคนแค่นั้นรึ พวกบาปหนาหน้าโง่เอ๊ย แกทำแบบนั้นทำไม เพื่อกลับชาติมาเกิดใช่ไหม ตอบมา ทำไมแกถึงฆ่าพวกเขา ชิ ไม่มีประโยชน์สินะ เจ้านี่มันอ่อนแอเกินไปที่ดูดพลังชีวิตมนุษย์ หรือว่าข้าจะคิดมากไปเอง ก้อนหินรึ คิดว่าจะใช้มันฆ่าข้างั้นรึ เอาจริงดิ ไร้สาระ เคียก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  อ้าว หยุดทำไมล่ะ เอาสิ ทุบต่อเลย หายไปซะ ยังไงล่ะ ทีนี้พอจะมีหูฟังที่ข้าพูดได้หรือยัง เหล่าคนตายเอ๋ย ข้าขอลงทัณฑ์เจ้า